โอเคฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กันด้วยนะ นี่ก็จะมาแถลงไขนะ ก็จะมาแถลงไขแบบ วันนี้เลยก็คือเรื่องของเกม Garena Free Fire นะ มีคนบอกว่าเขาแจกสิทธิ์ขั้นสูงจริงไหม ใช่เขาแจกสิทธิ์ขั้นสูงจริงๆ สัปดาห์หน้า แต่อย่าพึ่งนะ ดูคลิปนี้ให้จบ นะท่านผู้ชม นะคนดู ดูคลิปนี้ให้จบนะคนดู เดี๋ยวผมจะมาแถลงไขทีเดียวเลย จะมาดูว่ามันจริงไหมจริงไหม เข้ามาที่สิทธิ์ขั้นสูง ไม่ใช่ กด เข้ามาที่ นี่ ภารกิจรายวัน สัปดาห์ที่2จริงนี่ สิทธิ์ขั้นสูงนะ นี่ 8,000 ถ้าใครไม่อยากนี่ 8,000 สิทธิ์ขั้นสูง เป็นไง สัปดาห์หน้า ฟังผมนะ ถ้าใครไม่อยากเสียเงินฟรีนะ นี่ สิทธิ์ขั้นสูง ถ้าใครไม่อยากเสียเงินฟรี อย่ารับ รอให้ GM มาแถลงก่อน แล้วค่อยรับนะ ถ้า GM มาแถลงตอนไหน เดี๋ยวผมจะรับให้ทุกคนดูนะว่า GM ให้รับหรือเปล่า นะคนดู นี่ ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ประมาณ ถ้าใครไม่อยากเสียเงินนะ ก็ไม่ต้องรับนะคนดู กี่บาทวะ สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยดูดิ 1,000 เพชร300 บาท ถ้าอยากเสีย300 บาทก็อย่าหาทำนะ ท่านผู้ชมนะคนดู ผมรักคนดูเลยเนี่ย สัปดาห์หน้า ต้องรอให้ GM ออกมาแถลงก่อน แล้วค่อยทำ GM มาแถลงแล้วจะทำอะไรก็ทำ เพราะว่ามันนี่อาจจะเสียตังค์ สัปดาห์หน้าถ้า GM มาแถลงไขแล้วเดี๋ยวผมจะไอ้นี่รับให้ทุกคนดู นะ แต่วันนี้ก็ ลาไปก่อนดีไหม เนี่ย สัปดาห์ที่2สิทธิ์ขั้นสูง สะสมในโหมด 4v4 สร้างความเสียหาย 30 damage ด้วยปืน SMG เป็นไง นัดเดียวก็ได้แล้วนะท่านผู้ชมนัดเดียวก็ได้แล้วนะครับ นะคนดูนัดเดียวก็ได้แล้วนะอย่านะครับ อย่าไปหารับเนาะรอให้ GM เขาแถลงการก่อน นะอย่าไปหารับนะคุณดู ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็อย่าหารับต้องรอให้ GM เข้ามาแถลงการก่อนนะ แล้วค่อย รับนะเดี๋ยวผมจะมารับให้ทุกคนดูเลยถ้าเกิดว่า GM มาแถลงการสัปดาห์หน้านะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ทุกคนดู เปลี่ยนชุดก่อน